ตอนนี้เราก็ผลิตสารคดีชิ้นหนึ่งที่เรียกว่าปฐมบทแห่งความหวัง
ถึงเวลาสร้างอารยธรรมใหม่แห่งมนุษยชาติ
ในเนื้อหาของสารคดีชุดนี้เนี่ยมันจะเล่าให้เราทราบถึงความเป็นมาของพี่น้องที่อยู่ในดินแดนนั้นแล้วก็ให้เห็นถึงการต่อสู้และการยืนหยัด
ความเป็นจริงที่เราเสพได้จากสื่อมันคือความจริงแหละแต่ว่ามันจริงได้แค่เพราะว่าเรามีเวลาค่อนข้างจำกัดมากในการรับรู้เรื่องที่ซับซ้อนและ
ย้อนไป 10 ปีที่แล้วของสภาเครือข่ายเราเริ่มก่อตั้งเนี่ยด้วยเรื่องของประเด็นปาเลสไตน์เพราะว่าเป็นความเชื่อแล้วก็เป็นสิ่งที่เรายึดมั่นอยู่เพราะว่าดินแดนที่พี่น้องปาเลสไตน์อาศัยอยู่เนี่ยเป็นดินแดนของไบตุลมักดิสแล้วก็เป็นดินแดนที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยขึ้นอิสเราะห์มิรอจสถานการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงที่เราเริ่มก่อตั้งองค์กรเราจึงมีการรวมตัวกันและสนับสนุนเพื่อช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่พี่น้องที่ประสบการณ์โจมตีถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อันนี้จะเป็นสำคัญที่อยากจะบอกว่าแนวทางของเราเนี่ยมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือพี่น้องปาเลสไตน์เนี่ยที่เขาได้รับความยากลำบากและได้รับความเดือดร้อนเนี่ยมุสลิมนี่มีอยู่ทั่วโลกและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำหน้าที่ของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านนำความเมตตากลับมาสู่ผู้คนทั้งผองเพราะฉะนั้นเนี่ยความช่วยเหลือที่เรามุ่งไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนเนี่ยเราจึงตระหนักแล้วก็มองเห็นว่าเราจะต้องดำเนินการและให้การช่วยเหลือกับผู้ที่ประสบภัยและก็ความเดือดร้อนเนี่ยที่อยู่ทั้งภายในและก็ต่างประเทศครับ
หากพวกท่านไม่อาจเดินทางไปละหมาดที่มัสยิดิลอักซอได้ ก็จงส่งน้ำมันไปเถิด เพื่อให้น้ำมันนั้นได้หล่อเลี้ยงแสงประทีปให้สว่างไสวอยู่เสมอ
เราก็คงทราบกันดีว่าดินแดนอันกุสเนี่ยคือสัญลักษณ์ที่สำคัญซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในกุรอานที่บอกว่าดินแดนเหล่านั้นเนี่ยมีความสำคัญมีความจำเริญพื้นที่ที่ตั้งของมัสยิดอันอักซอหรือที่เราเรียกตรงนั้นว่าดินแดนอันกุสสภาเครือข่ายเนี่ยตระหนักเป็นอย่างยิ่งว่าการที่จะสร้างการตระหนักรู้สร้างความเข้าใจผ่านการสร้างและส่งเสริมอัตลักษณ์ของพื้นที่นั้นสภาเครือข่ายจึงผลิตของชำร่วยมากมายไม่ว่าจะเป็นผ้าพันคอเข็มหรือหนังสือเพื่อที่จะทำให้ภาพของดินแดนอันกุสเนี่ยไปสู่มือพี่น้องสู่ความเข้าใจของพี่น้องเรายังมีเนื้อหาทั้งวิดีโอทั้งการผลิตสื่อทุกองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับการที่จะส่งเสริมและสร้างความเข้าใจให้กับดินแดนอันอักซอสภาเครือข่ายเริ่มลงมือทำทั้งหมดเลยครับ
ท่ามกลางวิกฤตที่เกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลกทั้งจากภัยธรรมชาติและจากการกระทำของมนุษย์ ความเสียหายแผ่ขยายไปทั่วทุกแห่ง ความทุกข์ยาก ความเดือดร้อน ความอดอยาก และความอยุติธรรมล้วนทวีความรุนแรงขึ้น
องค์กรความร่วมมือต่างประเทศที่ทำงานร่วมกับสภาในขณะนี้เนี่ยตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดประมาณ 25 องค์กร ล่าสุดเนี่ยเราได้รับความร่วมมือจากหลายๆองค์กรด้วยกันเพื่อที่จะเปิดช่องทางก่อนที่จะมีการหยุดยิงเพื่อที่จะนำลำเลียงอาหารจำเป็นไปสู่พี่น้องเราก็อาศัยองค์กรที่อยู่ทั้งในพื้นที่ปาเลสไตน์ในกาซาในเวสต์แบงก์หรือว่าอยู่ในประเทศที่อยู่รายรอบดินแดนปาเลสไตน์อยู่ในอียิปต์หรืออยู่ในตุรกีหรืออยู่ในจอร์แดนอย่างล่าสุดที่ผมและคณะเนี่ยได้เดินทางไปเราก็ร่วมกับมูลนิธิอันคอยแล้วก็องค์กร MyCare เพื่อที่จะลำเลียงกล่องอาหารยังชีพเนี่ยไปสู่พี่น้องที่เดือดร้อนอยู่ในปาเลสไตน์อัลฮัมดุลิลละห์นะกล่องอาหารยังชีพจำนวน 2,000 กล่องของเราเนี่ยได้ไปถึงมือพี่น้องในกาซาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
من أرض غزة مجلس شيخ الإسلام تايلاند يقدم الطرود الغذائية لأهلنا في قطاع غزة المحاصرين المجوعين الذين عانوا من ويلات وظروف صعبة مرت عليهم في عام وأكثر، في ظروف صعبة ضاقت عليهم السبل وبدأت ظروفهم تزداد.
في أحد مراكز الإيواء يعاني أهلنا النازحين بعد تدمير بيوتهم ومصدر رزقهم وما تعرضوا له من التجويع والتهجير القسري في حرب الإبادة.
การตระหนักรู้และการรับทราบข้อมูลเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ ซึ่งสภามองเห็น อันนี้สภาเนี่ยได้ผลิตหนังสือที่เกี่ยวข้องกับปาเลสไตน์เนี่ยมาอย่างยาวนานไม่ว่าจะเป็นข้อมูลพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับอัลกุดส์นอกจากนั้นเนี่ยเราได้ให้ข้อมูลให้เห็นว่าความเป็นมาของพี่น้องในปาเลสไตน์นี่มีความเป็นมาอย่างยาวนานอย่างไร ขณะเดียวกันเนี่ยเราได้ผลิตข้อมูลที่ให้มันทันสมัยยิ่งขึ้น ผลิตคลิปวิดีโอผ่านโซเชียลมีเดียทั้งหลายเพื่อให้พี่น้องรับรู้ ตอนนี้เราก็ผลิตสารคดีชิ้นหนึ่งที่เรียกว่าปฐมบทแห่งความหวัง ในเนื้อหาของสารคดีชุดนี้เนี่ยมันจะเล่าให้เราทราบถึงความเป็นมาของพี่น้องที่อยู่ในดินแดนนั้น แล้วก็ให้เห็นถึงการต่อสู้และการยืนหยัดของพี่น้องในดินแดนเหล่านั้น ซึ่งมันจะเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่จะทำให้พี่น้องได้รับรู้และได้เข้าใจถึงดินแดนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายัตกุรอานข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเราจะเผยแพร่ให้พี่น้องรับทราบในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ
All this mountain is the Palestinian mountain. You can see Al-Aqsa Mosque from here. Now we are overseas the all occupied area of Palestine. This is the place that Allah in Quran, this the holy area. It is the holy place that just from here, just we are 3, 4, 5 kilometer, you will find all the occupied area of Palestine.
ภายหลังการหยุดยิงเนี่ยพี่น้องจะเห็นภาพชัดๆว่าในดินแดนกาซาเนี่ยถูกถล่มเคยเดินทางไปในดินแดนที่มีแผ่นดินไหวที่ตึกประมาณ 20-30 ชั้นมันถล่มราบเรียบลงมาเนี่ยมันลงพรุบลงมาเลยแต่ในดินแดนปาเลสไตน์ในกาซาเนี่ยบ้านเรือนอาคารเนี่ยมันถูกถล่มเนี่ยมันยิ่งกว่าระเบิดนิวเคลียร์ลง ถ้าพี่น้องเคยเห็นภาพฮิโรชิมาที่โดนระเบิดปรมาณูทิ้งในสงครามโลกครั้งที่2และพี่น้องเปรียบเทียบดูว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันต้องใช้เวลาฟื้นฟูเป็น10 ปีสภาเครือข่ายเนี่ยตระหนักอย่างยิ่งว่าทำอย่างไรที่จะให้สภาพของดินแดนเหล่านั้นเนี่ยบ้านเรือนของพี่น้องเนี่ยที่อาศัยอยู่ในกาซานี่กลับมาอย่างดังเดิมอีกสภาเครือข่ายเนี่ยจึงได้คิดโครงการท่านประธานสภาเครือข่ายเนี่ยคุณหมออนันตชัยไทยประธานเนี่ยท่านตระหนักเรื่องนี้ว่าเราจะมีโครงการฟื้นฟูกาซาซึ่งค่อนข้างใช้งบประมาณหลายประเทศเนี่ยได้ระดมทุนทางมาเลเซียท่านนายกมาเลเซียเนี่ยออกสื่อและตอนนี้เพื่อที่จะระดมทุนฟื้นฟูและบูรณะกาซาอินชาอัลลอฮ์นะครับในประเทศไทยภายใต้การนำของสภาเครือข่ายเราจะดำริในการสร้างทำโครงการนี้เพื่อฟื้นฟูกาซาเพื่อให้เห็นภาพที่สำคัญของการช่วยเหลือของผู้คนจากประเทศไทยครับ
มาดแม้นสังคมจะปวดร้า
แต่ท่ามกลางความท้าทายนี้ยังมีแสงแห่งความหวังที่ส่องสว่าง นั่นคือพลังแห่งมนุษยธรรม พลังของการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ด้วยจิตสำนึกในภาระหน้าที่ของมนุษยชาติ และความเชื่อมั่นในพลังความร่วมมือกลุ่มบุคคลและองค์กรต่างๆ ที่ทำงานด้านสาธารณกุศล และบรรเทาทุกข์ในประเทศไทย ได้รวมพลังกันอย่างไม่ย่อท้อเพื่อต่อสู้กับวิกฤตด้านมนุษยธรรมที่ท้าทายและหนักหน่วงที่สุด และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรี
เราจะทำให้โลกใบ นี้เปลี่ยนไปด้วยรอย
แน่นอนว่าเราเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร เพราะฉะนั้นเนี่ยการช่วยเหลือต่างๆ ที่เรานำไปช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นทั้งในแล้วก็ต่างประเทศมาจากเงินบริจาคของพี่น้องทั้งหมด เพราะฉะนั้นความท้าทายที่เราเผชิญอยู่ขณะนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องการการสนับสนุนจากพี่น้องให้ช่วยกันสนับสนุนเงินบริจาคที่เราวางโครงการไว้ว่าเราจะไปช่วยเหลือพี่น้อง เพราะฉะนั้นอันนี้คือความท้าทายที่สำคัญที่เราอยากจะขอให้พี่น้องเนี่ยช่วยสนับสนุนเมื่อเวลามีการระดมการบริจาคเพื่อที่จะช่วยเหลือนะครับความท้าทายที่2ก็คือทุกคนที่ทำงานในสภาเครือข่ายเนี่ยเป็นคนทำงานจิตอาสาอาศัยความร่วมมือการสนับสนุนเพื่อทำให้ภารกิจเหล่านี้เนี่ยประสบความสำเร็จเพราะการให้เนี่ยไม่ว่าพี่น้องมีอะไรก็ตามพี่น้องก็ให้ในสิ่งที่พี่น้องมีเพื่อที่จะทำให้ภารกิจความเมตตาของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยไปสู่พี่น้องมวลมนุษยชาติทั้งหลายทั้งมวลนะครับภารกิจเหล่านี้เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่มันเป็นภารกิจที่เราได้ถูกมอบหมายจากท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะห์กุรอานที่บอกถึงท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเราไม่ได้ส่งเจ้ามาเพื่ออื่นใดเพื่อเว้นแต่ความเมตตาแก่มนุษยะทั้งมวลเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นบ่าวและเป็นผู้ที่เชื่อมั่นว่าท่านนบีมูฮัมมัดเป็นผู้นำของเรานั่นคือการที่เราจะต้องทำหน้าที่ของเราในการนำสารของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานำภารกิจของท่านนบีไปสู่มนุษยชาติอันนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราไม่อาจจะปฏิเสธได้เมื่อไหร่ที่เราอยู่ในภายใต้ร่มอิสลามอันนี้จึงเป็นภารกิจที่สำคัญนบีทำทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็นแบบอย่างให้เราเพราะฉะนั้นแบบอย่างของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยคือแบบอย่างของเราในการที่จะนำสารอันนี้ไปสู่พี่น้องทั้งหมดผมจึงขอเรียกร้องให้พี่น้องทั้งมุสลิมและก็ไม่ใช่มุสลิมเรามนุษยชาติเราอยู่ในโลกนี้เนี่ยต้องพึ่งพาอาศัยกันเราต้องช่วยเหลือกันเพื่อที่จะทำให้สังคมโลกเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่มีความสุขและเป็นสังคมที่มีสันติภาพตลอดกาลครับ
Oh, Palestine, you live in me, in every beat and breath. Dum dum da dum da da dum.